สวัสดีครับ วันนี้ พามาชมดอก 24 นิ้วครับ ดอกไอ้บ้า
บ้า 24
เดี๋ยวเสี่ยเบียร์ยี่วัดพิจารณาซ้อมแล้วก็วัดให้ดูครับผม
ครับ แม่เหล็ก 350 ครับ 350
กว้าง 350
หนาก้อนละ 30 ครับ
หนาก้อน 30
ครับ น้ำหนักนี่ไม่ต้องว่าถึงครับ ขนาดอันนี้ยังหนัก 50 โลแล้วครับ
อันนี้ 21 นิ้วนะครับ
หนัก 50 โลแล้ว
21 นิ้วนี่
อันนี้สิบ่หนัก 70 โล 80 โลพุ่นสิครับ
21 นิ้วนี่เป็นดอกน้อยไปเลยครับ ไว้เท่าไหร่นะ ไว้ 8
นี่ไว้ 8
ไว้ 8 นิ้วครับ
โอ้โหบ่ติงครับ ยกบ่ติงเลยครับ
เบิ่งฝ่ามือครับ วัดไปเนี้ย
บ่ติงเลยครับบ่ติงเลย
ครับ 35
บ่ติงครับ บ่ติงเลยครับ
หนา 60 ครับ ตัวแม่เหล็ก
ยกบ่ติงเลยครับ
ราคาดอกละ 10,800 บาท
ถูกมากครับ
ถูกมากครับ แต่ว่าหนักมากครับ
ครับ ถูกมากครับ แล้วหนักมากครับ
อันนี้ 21 นี่ วอย 6 ดอกละ 7,900 เป็นดอกน้อยไปเลยครับ เจอ 24 นิ้วเข้าไป
ตอนแรกดอกนี่ว่าใหญ่แล้วครับ เพราะดอกนี่มาครับ <laughs> น้อยไปเลย
ว่าใหญ่ เจอ 24 นิ้ว ไม่ต้องสืบ
ว่าสิหมุนหน้า คว่ำหน้าให้เบิ่ง ยกบ่ไหวครับ
นะครับ ชมข้างหน้าดอก
ชแนลละดอก ชแนลละดอก
ได้เย็บนะครับ รอบดอก โอ้ กดบ่ลงเลยครับ ขึ้นเหยียบก็บ่รู้อีลงบ่ครับเนี่ย
นี่ครับ โอ้ เสี่ยวพาวเวอร์ได้มาขับเนาะครับ
ตายแท้ๆ พาวเวอร์
สงสัยบ่มีกล่องใส่มา
ดอกละ 18,000
ร้อย 18,000 หรือ 18,000
18,000
ฮะ
18,000 นี่ครับ วันนี้ไปชมได้ที่งานเครื่องเสียงชัยภูมิได้ครับผม โอเคครับ